Maxx Gluta Collagen Plus ส่วนประกอบในนี้ขอบอกว่าแน่นมากๆ ถ้าเกิดใครเคยเห็นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาก็ใส่อย่างอื่นมาเยอะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบนี้เลยอะ คือ ส่วนประกอบเยอะมากซองขนาดเนี้ย คือซองใหญ่มาก
รับรองว่าถ้าทานตัวนี้นะคะ ขาวใสไวทันใจแน่นอนนะคะซองนี้ซองใหญ่ขนาดนี้เลย ดื่มง่ายทานง่ายค่ะ สามารถชงกับน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ อยากกินเย็นๆนะคะ
เออฝ้ายเริ่มทานได้มาประมาณสองอาทิตย์แล้ว เพื่อนๆก็เริ่มทักว่า ผิวขาวใสขึ้น รอยดำรอยสิวอะไรก็จางลงมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือฝ้ายเรียนที่ชลบุรีนะคะ แดดที่ชลบุรีจะแรงมาก แต่ตัวนี้ ดีมากจริงๆค่ะ รอยคล้ำ รอยไหม้จากแดดก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ตอนนี้ผิว ขาวใสขึ้นมากค่ะ ทานง่ายค่ะ ไม่คาว อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโม
สวัสดีค่ะพี่จูนีคนสวย
ผู้หญิงเนี่ยเวลาแบบทำงานเยอะๆเนี่ยร่างกายมันก็โทรมผิวก็ต้องสำคัญด้วยแต่ว่าตัวนี้เลยนี่
นี่
Maxx Gluta Collagen Plus ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยโมติดใจมาก ๆ เลยนะ เพราะว่า หนึ่ง ซอง มีสารอาหารที่จะเข้าไปทำให้เราสวยเนี่ยเยอะถึง สามหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม และในนั้นเนี่ยนะมีคอลลาเจนเนี่ยถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยนะ แต่ว่านอกจากนั้นนะคอลลาเจนอันนี้พิเศษกว่าแบบอื่นด้วยนะ อันนี้เป็นแบบไตรเปปไทด์คือสามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนปกติหลายเท่าเลย
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยมีโตโอเลโอซัคคาไรด์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็น จุลินทรีย์ที่ไปช่วยไปให้เป็นอาหารในลำไส้พอลำไส้เราสะอาดปุ๊บ
อ๋อ โอ้
มันก็จะดูดซึมได้ดี มีการถ่ายเทแล้วก็เผาผลาญได้ดีเพราะฉะนั้นผอม
ขับถ่ายที่ดีด้วยโอ้ ในนี้นะคะก็แน่นอนแหละมีอีกหนึ่งสารคือที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วกลูตาไทโอนที่ทำให้ทานแล้วก็จะขาวขึ้นนะโอ้ร่างกายก็จะแบบว่าเปล่งปลั่งทานไปแล้วเมื่อไรจะสวยล่ะต้องบอกว่า เจ็ด วันเท่านั้นเห็นผลเลย
สามารถทำให้เราขาวผิวดีกระชับสัดส่วนและที่สำคัญผอมแล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ